จุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 Official ครับพี่น้องกะตอนนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาถึงโคราชครับบ้านเสี่ยอาร์มครับผม มาถึงบ้านเสี่ยอาร์มเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนเราอยู่เอ่อกินซ่ารังสิตเนาะแม่นบ่แม่นแหละ <laughs> ครับเมื่อคืนเราก็อยู่กินซ่ารังสิตครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสำนักงานค่ายเพลงไทยรถแห่ไทยมิวสิกนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย มาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับพี่น้องครับ ระหว่างเดินทางก็เกิดเหตุบ่คาดฝันครับพี่น้อง มีเรื่องเล่าให้ฟังครับ ระหว่างที่ผมเดินทางมาพี่น้องครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยเชิบเชิบเชิบขออนุญาตหาแสงครับพี่น้องครับ กะระหว่างผมเดินทางมาครับพี่น้องครับกะเอ่อเสี่ยอาร์มขับรถมาผมก็แอบหลับหน่อยนึง <laughs> บ่น้อยหรอกครับ ผมก็แอบหลับมา แล้วบัดนี้ไอ้โคราชเนาะสระบุรีโคราช มันสิมีอ่าไอ้ถนน M เอ็ม หก เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ขี่เข้ามาได้ประมาณแป๊บเดียวครับ รถดับครับพี่น้อง เกิดเหตุไม่คาดฝัน รถดับ น้ำมันหมดครับ <laughs> น้ำมันหมดกลางทางด่วนครับพี่น้องบัดนี้ก็เลยได้โทรให้ทีมงานครับ ทีมงานในรถแห่นี่ซื้อน้ำมันเข้าไปให้บ่ซั้นนี่เรียบร้อยเลยไอ้ดับนี่รออยู่พู้นนี่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้โฮลืมเติมน้ำมันครับพี่น้อง ขับเพลินเลยรถ ครับผม นี่ก็บอกกล่าวกัน <laughs> ฮาเลย ก็คือถือว่าเป็นบทเรียนครับ ถือเป็นถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตเออนี่แหละครับผม แล้วก็ตอนนี้ครับพี่น้องก็อีหล่ากับพ่อเอกเนาะก็เห็นลงคลิปแล้ว ตอนประมาณหกเจ็ดโมงครับว่าฮอดไอ้ศรีสะเกษแล้วฮอดบ้านอย่างปลอดภัยครับ ลงจอดอย่างปลอดภัย ครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่โคราชเนาะเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิกลับบ้านที่บุรีรัมย์ครับผม กลับไปซักเสื้อผ้าไปนู่นนี่นั่นก่อน ไปธุระตอนนี้ก็ลูกสาวคนเล็กไม่สบายอีกแล้ว ครับก็เลยได้กลับมา ครับผมก็ก็สมมุติว่าแล้วธุระทางบ้าน ลูกสาวดีขึ้น <laughs> พี่น้องก็สิว่าอ้าวมันเป็นหยังคือบ่สบายดู๋แท้ครับก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับผมเออ ครับผมก็ตอนที่น้ำมันหมดผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะครับพี่น้องครับก็ช่วงนั้นก็บ่มีอารมณ์ถ่ายคลิป <laughs> น้ำมันหมดเนาะก็เลยรอไปพอเติมน้ำมันเสร็จปึ๊บก็พากันกลับมาเลยนี่ล่ะมาถึงโคราชบ้านเสี่ยอามผมก็เลยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ศรีสะเกษครับพี่น้อง
มีกุญแจป่ะ
เนี่ย
แจห้องวะ
นะครับ <laughs> ทางคนธิดากับพ่อเอกก็ได้เดินทางถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมเบิ่งเวลาก่อนสองชั่วโมงที่แล้วก็น่าจะประมาณหกโมงครับพี่น้องตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่กับประมาณแปดโมงครับผมโอ้แสดงว่าพ่อเอกเหยียบคักอยู่เด้นี่บ่ธรรมดาเพราะว่าเมื่อคืนนี่แยกกันแต่ประมาณประมาณเที่ยงคืนประมาณนี้นะครับผมก็จำเวลาบ่ค่อยได้ครับแล้วก็เมื่อคืนนี่ครับก็เสี่ยนนท์ครับก็พาไปกินข้าวอยู่ไอ้เฮ้ยผมก็จำบ่ได้นะอยู่แถวแถวไอ้คอนโดเสี่ยนนท์ครับเป็นร้านประจำเนาะครับพี่น้องก็ขอบคุณเสี่ยนนท์ซอบีครับผมที่พาไปเลี้ยงข้าวครับก็ขอบคุณเสี่ยนนท์หลายๆครับผมแล้วก็กินข้าวแล้วครับพี่น้องเสี่ยนนท์ก็พาไปไหว้พระพิฆเนศขอพรพระพิฆเนศครับซึ่งพระพิฆเนศไอ้ตรงนั้นเนี่ยดังมากๆและมีคนแบบไปมูแล้วสำเร็จเยอะมากก็เลยไปมูไปกราบขอพรเนาะครับเนาะก็จังที่ผมได้ลงคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะพี่น้องก็ผมก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยได้ถ่ายโดนนำพี่น้องเพราะว่าคนคนค่อนข้างหลายแล้วก็คาตาไหว้ของถือของหลายเลยบ่ได้ถ่ายก็สิถ่ายเป็นช็อตๆช็อตๆให้พี่น้องเบิ่งครับผู้ใดเห็นได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันครับอนุโมทนาสาธุปังๆไปนำกันครับพี่น้องครับแล้วก็ตัดภาพไปภายในงานเมื่อคืนครับพี่น้องครับก็ตอนที่เล่นอยู่นะครับก็ฝนก็เลยลิ่นลิ่นมาลิ่นถึงปานกลางถึงหนักเลยล่ะอ่าก็เปียกย้อนอยู่ครับพี่น้องครับคนบ่ยอมหนีมหัศจรรย์ครับคนบ่ยอมหนีคือแบบอยู่นำกันแบบเต็มวิกอาญะเลยพี่น้องครับอาญะเลยก็ดีใจหลายที่พี่น้องมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจเฮียหน่อยแล้วก็ผู้จัดเนาะเจ๊ก้อยเนาะอ่ะขอแสดงความยินดีกับเจ๊ก้อยครับผมด้วยครับแล้วก็เมื่อคืนครับมีเซอร์ไพรส์เนาะให้หลายมีเซอร์ไพรส์กับบอสโจขึ้นไปร้องบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องโอ้กรี๊ดกร๊าดเลยพี่น้อง เอฟ ซี แบบผู้ใดได้เบิ่งไอ้หน้างานหรือว่า เอ่อ เข้ากลุ่มปิดเนาะ อื้อหือ ไม่คิดว่าอีหล่าสิมาขึ้น เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ข่าวมาก่อนเลย ไอ้เมื่อวานนี้ก็ไปกินข้าวเนาะครับ ไปกินข้าวแล้วก็ไอ้บอสโจก็ไปงานเลย ไปหน้างานเลย ไปให้กำลังใจทีมงานแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ พาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปร้องบนคอนเสิร์ต บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สองเพลงเนาะ ก็จั่งคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วเนาะครับ ก็โอ้ดีใจครับ อบอุ่นแฮงครับพี่น้องครับ แบบอีกอย่างหนึ่งมันเป็นแบบภาพ เป็นภาพหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผม ผมก็มีความสุขยิ้มไปนำเบิ่งไปนำยิ้มไปนำเนาะ ถ่ายไปนำยิ้มไปนำ ช็อตที่อีหล่าร้องเพลงบนเวทีตอนนั้น แล้วบัดนี้ฝนมันก็รินแฮงอะแฮงเลยล่ะ แล้วบัดนี้บอสโจเพิ่นก็กางร่มให้ลูกสาวเลย อ่า บอสโจกางร่มให้ลูกสาว บัดนี้สายตาเพิ่นแบบรอยยิ้มเพิ่น เพิ่น happy เพิ่นมีความสุข มีความสุขแล้วแบบ โอ้ มันบอกบ่ถูกอบอุ่นแหมครับ เห็นแล้วอบอุ่น เทิงแบบคนแบบในงานก็เต็ม แบบทุกสายตาจับจ้องไปที่อีหล่ากับบอสโจ เห็นแล้วแบบรู้สึกประทับใจนะครับ คันผู้ใดเห็นคลิปเมื่อวานนี้เด้อแบบลองไปเบิ่งครับช็อตที่แบบอีหล่าร้องเพลงอยู่เทิงเวทีเนาะครับเนาะ ก็สิเห็นครับความน่ารักของพ่อกับลูกอ่า แล้วก็ซ้อนุชเมื่อคืนก็มาให้กำลังใจทีมงาน โอ้โห สุดยอดหลายๆครับผม เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศบรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากๆครับผม เต็มวิกอาญาครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เป็นหมอลำปีแรก แต่ว่าผมผมเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอ่าถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ เป็นหมอลำปีแรกที่มาปิดวิกในโซนภาคกลางเนาะ ภาคกลางภาคตะวันออก แล้วบัดนี้คนมาอาญะเลย เต็มวิกคือจั่งมื้อนั้นไปชลบุรีมื้อแรกอะอยู่ไอ้อะไรอิหยังผมจำบ่ได้ ไปชลบุรีมื้อแรกอะพี่น้องอะเอาเป็นว่างี้ เต็มคักเลยพี่น้องแบบโอ้คนหลายแรงเน็ตนี่เล่นบ่ได้เลยอัปคลิปให้พี่น้องเบิ่งโคตรช้าเลยมื้อนั้นครับผมก็หลังจากที่ผมกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องครับก็ประมาณสัก สองสามมื้อ สี่มื้อครับก็สิได้ไปโดมสาวน้อยแล้วบัดนี้ ไปเตรียมตัวเปิด เอ่อ เปิด เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็สิระหว่างไปนั้นก็สิถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับผม แต่ว่าพวกเวทีหรือว่าพวกโชว์หยังนี่อาจสิบ่ทันได้เห็น เพราะว่าสิเก็บเป็นความลับเปิดวันเดียววันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผม แล้วก็ผู้ใดที่อยู่ใกล้ครับพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะก็มาม่วนนำกันครับอยู่บ้านแพงสนามกีฬากลางบ้านแพงครับผมสำหรับผู้ใดที่มาบ่ได้ก็มีกลุ่มปิดครับบัตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมก็มื้อนั้นครับภายในงานก็สิมี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับอีหลาองค์หญิงบอสโจ แล้วก็อีกหลายๆคนนางเอกอ้อมแอมมา แล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องครับ โตเกียวมิวสิก นำทีมโดยบอสบิ๊กอ่า ก็มาครับพี่น้องมันแน่นอนอลังการแน่นอน ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องก็พอกัน ใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ก็เสียงแหบๆเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับพี่น้องทั้งสี่แหละคันแม่นแบบ นอนดึกคือว่าบ่ได้นอนมันก็สิเป็นประมาณนี้ ครับผมฝากไว้นะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ